สวัสดีกันด้วยนะครับทุกๆคนก็ในวันนี้มาพบกับผมเองนะครับ Beamerty เหมือนเช่นเคยเนาะก็ในวันนี้ผมอยากจะมาแถลงข่าวอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผม ทำไม ทรงผมยังไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับอันนี้ผมคิดว่าผมของผมเนี่ยมันน่าจะยุ่งพอละอันนี้มันยังไม่ยุ่งพออีกเหรอ
Nope.
<sighs> ถ้าเอาจริงๆนะตอนนี้ผมใช้เจลอยู่ถ้าผมไม่ใช้เจลเนี่ย ผมมันจะยุ่งไปกว่านี้อีกนะครับผมก็ถ้าไม่เชื่อก็ถ้าอย่างนั้น เราเจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันว่ามาดูกันว่าผมของผมจะยุ่งขนาดไหนแล้วก็อย่ามาว่าผมทีหลังด้วยล่ะถ้าอย่างนั้นเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกๆคน ก็เนี่ยนั่นแหละครับสภาพหลังจากที่ผมไม่ได้ใช้เจลก็ ถ้าผมไม่ได้ใช้เจลผมมันจะชุ่มประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่ขอบตาดำก็เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอกเพียงแค่ว่าผมอาจจะนอนดึกหน่อย ก็เลยขอบตาดำเป็นปกติแล้วเนาะก็ ทุกๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าถ้าผมไม่ใช้เจลผมมันจะยุ่งประมาณนี้นะครับผมถ้าอย่างนั้น ไหนๆก็ตื่นมาแล้วผมขอ ไปทำธุระไปวีพ่อวีผมก่อนนะครับมันน่าอายใจเหี้ยเยอะแล้วล่ะ
1 hour later.
เสร็จแล้วครับทุกคนผมไปทำธุระส่วนตัวเสร็จหมดแล้วก็ หวังว่าทุกๆคนคงจะเข้าใจผมนะถ้าว่าผมทำให้ผมของผมยุ่งกว่านี้อีกเนี่ย มันจะประมาณนั้นนะครับผม มันบอกไม่ถูกอะทุกคนผมมันยุ่งมากเลยอะก็ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวลาไปทำงานก่อนก็แล้วกันก็พอดีว่ามีงานที่ผมต้องไป คุ้มกันหน่อยเนาะก็ถ้าอย่างนั้นสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ